เหรียญ5บาท ปีพ.ศ. 2533 ติดอันดับที่ 8 เหรียญหายากผลิตน้อยน่าสะสม เราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายาก วันนี้เรามาพูดถึงเหรียญ5บาทกันบ้างนะคะ เหรียญ5บาทนี้นะคะ ติดอันดับที่1ถึง10เลยทีเดียว เขาบอกว่าณปัจจุบันถึงแม้จะผลิตออกมาเยอะ แต่ก็หายากนะคะเพื่อนๆจ๋าเหรียญนี้ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์คลุยนะคะ เหรียญนี้มีความ ยาวนานมากๆเลยนะคะ เป็นเหรียญที่เขาบอกว่า ติดอันดับที่ 8 จำนวนการผลิตอยู่ที่ 38,500,000 เหรียญ ถือว่าผลิตออกมาเยอะพอสมควรนะคะ เหรียญนี้ก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2533 เป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาทที่มีหมุนเวียนในปัจจุบัน เพื่อนๆโชคดีอาจจะพบเจอหาเจอก็อาจจะเป็นได้นะคะ เหรียญนี้ถ้าเป็นเหรียญ UNC ก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 150 บาทถึง 200 บาทเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งาน ก็อาจจะมีราคาที่ ตกลงกันของคนสองคนนะคะ ว่าเราพอใจที่จะซื้อขายกันเท่าไหร่นะคะ หายากนะคะเพื่อนๆจ๋าสำหรับพี่จอยมีไม่กี่เหรียญเองนะคะ จริงๆแล้วพี่จอยสะสมมีตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2530 ถึง 559 เลยทีเดียวมีทุกพ.ศ. นะคะ ก็มาแนะนำมาบอกกล่าวเพื่อนๆนะคะ หลายคนถามว่าพี่จอยซื้อรับซื้อไหมซื้อไหมผมมีอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆดูคลิปให้จบเพื่อนๆจะรู้ว่าช่องของพี่จอยไม่ได้รับซื้อเหรียญนะคะ เพียงแต่ว่ามาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าเหรียญไหนน่าสะสมเหรียญไหนมีราคา เหรียญไหนที่หายากนะคะ ช่องของพี่จอยไม่ได้รับซื้อนะคะ กรุณาให้เพื่อนๆ ชมคลิปให้จบนะคะ ฟังให้ รู้เรื่องนะคะ ไม่ใช่ว่ามีอย่างเดียวจะขายอย่างเดียวนะคะ ก็มาบอกกล่าวเพื่อนๆสำหรับเหรียญที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันก็คือเหรียญชนิดราคา 5 บาทปีพ.ศ. 2533 ผ่านมา 30 กว่าปีแล้วนะคะ หายากมากๆเลย ก็น่าสะสมนะคะ เพื่อนๆจ๋าพบเจอเงินทอนก็ลองสังเกตดูนะคะ เก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า แบบนี้เลย นะคะ เหรียญที่เราจะสะสมก็ขอให้เป็นเหรียญที่มีความสวยงามชัดเจนของตัวหนังสือหรือว่า ลวดลายต่างๆนะคะ ถ้าเป็นเหรียญที่มีความสึกหรอน้อยเราก็สามารถที่จะเก็บสะสมได้นะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ๋า อย่าลืมว่าการสะสมคือการออมนะคะ เราออมเมื่อวันนี้เราก็จะมีกินมีใช้ในวันข้างหน้า สวัสดีค่ะ